ครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้พามาดูทุเรียนนะครับ ที่ปลูกไว้ตั้งแต่ 2019 พฤษภานะครับ 2019 ปีนี้ออกดอกแล้วนะครับได้ลุ้นนะครับ ได้ลุ้น แต่ปรากฏว่ารดน้ำได้ไม่เต็มที่เท่าไหร่นะครับ รดได้เปียกครึ่งหนึ่งเพราะว่าสายน้ำถึงแค่นี้นะครับ ก็มีออกกิ่งนี้นะครับ ก็ออกไม่เยอะนะครับลำต้นตรงนี้นะครับ นี่ครับลำต้นตรงนี้ ออก มาดูอาทิตย์หน้าว่าจะเป็นอย่างไรนะครับ หลังจากที่ไม่ได้มาดูสวนประมาณ 2 อาทิตย์แล้วนะครับ ก็ พฤษภาปี 2019 2019 ก็ 2562 นะครับ ผ่านมา 4 ปี จะเข้า 5 ปีพฤษภา 67 นะ ก็เห็นผลนะครับ ดินตรงนี้มันเป็นดินแข็งนะครับ ให้ดูตรงนี้ครับ นี่ ครับ ปลูกได้นะครับ ปลูกได้ ผสมลูกรังด้วยนะเนี่ย นี่ดินตรงนี้ นะครับ ก็ อาศัยการคุมดินรดน้ำเนาะ โอเค เอามาดูกันว่าจะติดหรือไม่ติดนะครับ ปีนี้เราลุ้นกัน ฝากติดตามด้วยนะครับ ช่อง นิติพงษ์ด้วยนะครับ สวัสดีครับ